สวัสดีครับ ผมนายไชยภัทร ศิริสม วันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการดูแลรักษาซ่อมพัดลมอาการเบื้องต้นนะครับผม
สำหรับอาการเสียของพัดลมตัวนี้นะครับ คือเวลาเสียบไฟแล้ว มอเตอร์มันทำงานแต่ใบพัดมันไม่หมุนนะครับ เรามาดูวิธีการซ่อมเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราใช้ไขควงขัน น็อตที่บริเวณด้านหลังของ พัดลมนะครับ มันจะมีน็อตอยู่2ตัวอยู่ด้านหลังกับข้างบนตัวหมุนนะครับ ตัวกด ปุ่ม ให้กดสายกับไม่สายครับ มาดูตรงนี้นะครับ พบว่ามันมี เศษผมและ ขี้ฝุ่นเข้าไปอยู่ติดกับแกนของใบพัดนะครับ พอเรารู้สาเหตุเราก็ รื้อเลยครับ ก็มีน็อตอยู่ประมาณ3ตัวเหมือนเดิมนะครับ ข้างหน้า เราก็ใช้ไขควงขัน ตามสกรูออกเลยครับ เราก็เช็คดูว่าใบพัดมันฝืดไหม ที่ผมดูนะครับ มันจะมีเศษรอยไหม้เป็น คล้ายๆ เหมือนมีสนิมอยู่ด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงขัน ออกเพื่อมาทำความสะอาดนะครับ ไขควงขันน็อต ตรงที่บริเวณด้านหลังของ ตัว โครงเครื่องของ พัดลมนะครับ มันมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับ
นี่นะครับ พอขันน็อตออกมามัน4ตัวแล้ว
พอเราขันออกมาแล้วนะครับ
ให้เรา
เราก็ทำการ
ค่อยๆแงะออกมานะครับ
ค่อยๆแงะออกมานะครับ ไม่ต้องแงะออกมาทั้งหมดนะครับ ให้เรา แงะออกมาให้เห็นแกนด้านในเฉยๆนะครับ มันจะมีตัวหมุน ตัว
เห็นไหมครับว่าข้างในจะมีพวก
ที่อยู่ด้านหลังของ ทองแดงครับ
ฝุ่นแล้วก็เส้นผม
วิธีนี้ระวังหน่อยนะครับ ถ้าทำผิดพลาด เส้นขดลวดขาดเราต้อง ซื้อใหม่เลยนะครับ เพราะไม่มีอะไรแล้ว วิธีทำความสะอาดนะครับ ผมจะใช้ไดร์เป่าผมเป่า เศษ ฝุ่น กับเส้นผมออกจาก เครื่องนะครับ วิธีนี้เราก็ใช้ พอเป่าเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำมันจักร หยอดบริเวณ แกนกลางของใบพัดนะครับ ตัวที่แหลมๆออกมาเนี่ยครับ ก็ ขันน็อตยึดเข้าไป1ตัวก่อนนะ เพื่อหยอดน้ำมัน ดูครับ เราก็ใช้ทำความสะอาดเช็ด ใช้เช็ดชู่เช็ด ออกถูขัดขัดถูถูออกนิดๆหน่อยๆครับ ต่อไปเราก็ใช้น้ำมันจักรครับ หยอดบริเวณแกนมอเตอร์ข้างในนะครับ วิธีนี้ ไม่ต้อง แงะออกมา ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าแกนมันจะเป็นฝืดๆ เราก็ลองหยอดดูก่อนครับ หยอดทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าดูนะครับ จะมีตัว ข้างในอีกนะครับนิดนึง ถ้ามันเลอะเราก็ใช้เช็ดชู่เช็ดตามขอบเลยนะครับ วิธีนี้เราก็หมุนหมุนหมุนให้น้ำมันจักรเข้าไปใน เนื้อตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ ขันยึด สัก2ตัวเทสดูก่อนนะครับว่า มันติดไหม จากการเช็คเบื้องต้นก็ หมุนอยู่ครับ เราก็ลองไล่เบอร์ครับ 1 2 3 การ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆของพัดลมนะครับ พัดลมมันก็มีหลายสาเหตุนะครับในการเป็น อาจจะเป็นเพราะ capacitor มันเสีย หรือว่า แกนใบพัด ของมันเนี่ยอาจจะฝืด เพราะมันมีพวก เส้นผมเส้น พวก ฝุ่นอะไรที่ มันเกาะอยู่ตามนะครับ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดดูเรื่อยๆครับ อย่างน้อยก็3เดือนครั้ง นะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบครับผม ประกอบเสร็จแล้วก็ เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่น็อตตาม น็อตที่เราลื้อออกมานะครับ แล้วก็ใส่ข้างหลัง1ข้างบนอีก1นะครับ ข้างหน้าเราก็ เหมือนเดิมครับ3ตัว เราก็ใส่เข้าไปในกิ๊บมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงล็อกมันก็ไม่สนิทนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆ เพราะมันไม่มีฝุ่นเยอะนะครับ แต่ก็ มีบ้างนะครับ ใส่ล็อกเข้าไปนะครับ ประกอบเหมือนเดิมนะครับ ใส่ใบพัด ใส่ให้ตรงล็อกนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงล็อก มันจะใส่ตัวล็อกด้านหน้าไม่ได้นะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดออกนิดๆหน่อยๆ ทำการประกอบ ทำให้มันสนิท ทีนี้เราต้องดันเข้าฝาออกไปด้านหน้านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ประกอบกลับคืน แล้วก็ลองเทสดูอีกรอบนะครับว่า มันใช้ได้ไหม โอเคครับ ถ้าหมุนแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ